มนุษย์ในโลกนี่สุดอยู่ที่จิตใจทานเอ้ยเป็นว่าใจมีศินมีธรรมกระซุ่มเย็นสบายเหนือขั้นแมนใจหุ่นหอนแห่ห้นห้มบาปมีแต่ค่วมหยาบสานักหนาหน่วงอยู่ในทานเอ้ยจิตใจที่ยังแข็งกระด้างอยู่อยาะเย้เลยว่าจะรู้จักสินที่เป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษ จิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยทิฏฐิจิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยมานะถือเนื้อถือตัวแต่ถ้ามันอ่อนโยนอย่างนี้สิ่งเหล่านั้นมันพังคลืนไปหมดเลยรู้จักบุญรู้จักคุณของพ่อของแม่ระลึกไปถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกท่านสอนระลึกไปไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าก่อนระลึกขึ้นหอดคิดถึงนี่ลักษณะเช่นนี้มันเหมือนกับเหล็กที่กล้าก